บทที่สิบเก้าที่สำนักงาน วันต่อมาผมรู้สึกว่าตัวเองทั้งกระวนกระวายใจและเหนื่อยล้าก่อนจะก้าวเข้าไปในสำนักงานของผมพร้อมกับคำบอกกล่าวที่ว่า คุณเรมอนด์ครับมีสุภาพบุรุษท่านหนึ่งมาขอพบคุณตอนนี้รออยู่ที่ห้องทำงานของคุณและท่าทางร้อนใจมาก ผมรู้สึกได้ถึงความเบื่อหน่ายที่ถาโถมเข้ามาบอกตรงๆเลยว่าตอนนี้ผมไม่มีอารมณ์ที่อยากจะพบกับใครทั้งสิ้นไม่ว่าจะเป็นลูกค้าหน้าเก่าหรือหน้าใหม่คนไหนก็ตามผมจึงเดินตรงไปที่ห้องของผมแล้วก็พบเข้ากับคุณคลาเวอริง ความตะลึงงันเกิดขึ้นกับผมโดยทันทีและทำให้ผมพูดไม่ออกไปเป็นครู่ ผมโค้งคำนับให้กับเขาเงียบๆหากแต่เขาก้าวเข้ามาหาผมอย่างสง่าผ่าเผยแบบสุภาพบุรุษที่แท้จริงและยื่นนามบัตรของเขาให้ผมซึ่งเป็นตัวอักษรที่สวยมากปรากฏชื่อเต็มๆของเขาว่าเฮนรี่ ริชชี่ คลาเวอริง จากนั้นเขาก็แนะนำตัวเองพร้อมขอโทษที่ไม่ได้โทรเลขมานัดล่วงหน้าเพราะเป็นเรื่องเร่งด่วนและเขาเองก็เป็นคนแปลกหน้าในเมืองนี้อยู่ และเขาได้ยินมาว่าผมเป็นทนายความของเมืองนี้อีกทั้งเป็นสุภาพบุรุษด้วย เขามีคำถามเกี่ยวกับข้อเท็จจริงบางอย่างที่ออกจะไม่ธรรมดาและอาจจะน่าอายเป็นพิเศษสำหรับเขารวมไปถึงเขาไม่รู้เกี่ยวกับกฎหมายของชาวอเมริกันด้วยเขาจึงอยากจะปรึกษากับผมเกี่ยวกับเรื่องนี้ ความอยากรู้อยากเห็นและความสนใจของผมพุ่งขึ้นทันที เขาถามผมว่าถ้าเขาจะขออนุญาตเล่าเรื่องราวของเขาได้หรือไม่ หลังจากที่ผมสงบสติอารมณ์ระงับความหวาดกลัวและความรู้สึกประหลาดใจที่มีต่อชายผู้นี้ออกไปผมก็แสดงท่าทางให้เขารับรู้ว่าผมยินดีที่จะฟังเรื่องราวของเขา จากนั้นเขาก็ล้วงเข้าไปในกระเป๋าเสื้อของตัวเองหยิบบันทึกเล่มหนึ่งออกมาพร้อมกับอ่านข้อความในนั้นซึ่งมีดังต่อไปนี้ นักท่องเที่ยวชายชาวอังกฤษคนหนึ่งเดินเข้ามาที่ประเทศนี้และได้พบกับหญิงสาวชาวอเมริกันคนหนึ่งที่น้ำพุร้อนที่มีชื่อเสียงแห่งหนึ่งที่อาผู้ซึ่งเขาตกหลุมรักอย่างลึกซึ้งในทันที และจากนั้นเพียงไม่กี่วันเขาก็ตัดสินใจที่จะแต่งงานกับเธอ เขาเป็นคนมีฐานะดีมีทรัพย์สมบัติมากมายและเป็นผู้ที่มีเกียรติอย่างสูงในวงสังคม เขาได้ขอหญิงสาวผู้นั้นแต่งงานและเธอก็ได้ตอบตกลงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หากแต่เขากลับถูกครอบครัวของเธอคัดค้านอย่างรุนแรงทำให้ไม่สามารถแสดงความรู้สึกของตัวเองออกไปได้ แต่ความรู้สึกของเขานั้นมั่นคงและไม่เคยเปลี่ยนแปลง แต่ในขณะที่เรื่องราวต่างๆยังไม่เรียบร้อยดี เขากลับได้รับคำสั่งจากอังกฤษให้กลับโดยด่วนที่สุด ด้วยความกลัวที่ว่าเขาอาจจะต้องจากไปอย่างกระทันหันและไม่อาจตัดใจจากความรักครั้งนี้ได้ เขาจึงได้เขียนจดหมายหาหญิงสาวคนรัก บอกเล่าถึงเรื่องราวและสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น รวมทั้งได้ขอให้เธอแต่งงานกับเขาอย่างลับๆ เธอตกลงโดยมีเงื่อนไขดังนี้ อย่างแรกคือเขาจะต้องจากเธอไปโดยทันทีเมื่อเสร็จสิ้นพิธีแต่งงาน และอย่างที่สองคือเขาจะต้องไม่ประกาศให้สาธารณชนรับรู้ถึงการแต่งงานกับเธอ ซึ่งเป็นเรื่องที่เขาไม่ต้องการ แต่ในเวลาวิกฤตเช่นนั้น อะไรก็ตามที่ทำให้เธอยินยอมและพอใจ เขาก็ยินดีที่จะทำตาม จากนั้นเขาก็จัดการทำตามแผนโดยการไปพบเธอที่บ้านนักบวช ซึ่งห่างจากน้ำพุร้อน บ้านพักที่เธอพักอยู่ไปประมาณยี่สิบไมล์ เขาทั้งคู่ยืนอยู่ด้วยกันต่อหน้านักบวชเมธอดิสต์ และพิธีสมรสก็เริ่มต้นขึ้น โดยมีพยานรับรู้สองคน คนหนึ่งเป็นชาย ซึ่งนักบวชเป็นผู้จ้างวานมาให้ และอีกคนหนึ่งเป็นหญิงสาวที่มาพร้อมกับเจ้าสาว ซึ่งเธอบอกว่าเป็นเพื่อน แต่ทั้งคู่ไม่มีเอกสารรับรองหรือใบอนุญาตอะไรทั้งสิ้น และเจ้าสาวเองในตอนนั้น เธอก็ยังอายุไม่ถึง ยี่สิบเอ็ด ปีบริบูรณ์ อย่างนี้แล้วการแต่งงานนั้นถือว่าถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่ และถ้าหญิงสาวที่เพื่อนของผมเขาแต่งงานด้วยในตอนนั้น ปฏิเสธว่าเธอไม่ใช่ภรรยาที่ชอบโดยกฎหมายของเขา อย่างนี้แล้วเขาจะสามารถดึงรั้งเธอไว้อย่างถูกกฎหมายได้หรือไม่ หรือพูดสั้นๆก็คือเพื่อนของผมคนนั้นเป็นสามีที่ถูกต้องตามกฎหมายของเธอหรือไม่ครับ คุณเรมอนด์ หลังจากที่ผมได้ฟังเรื่องราวที่เขาเล่าจบลง ผมพบว่าตัวเองรู้สึกตรงกันข้ามเป็นอย่างยิ่งกับความรู้สึกตอนแรกที่ได้พบเขา และในตอนนี้ผมกำลังสนใจเกี่ยวกับเพื่อนของเขาคนนั้นมากซะจนลืมไปเลยว่าคนที่กำลังเล่าเรื่องให้ผมฟังอยู่นี้มีชื่อว่าเฮนรี่ คาเวอริง และหลังจากที่รู้มาว่าการแต่งงานนั้นเกิดขึ้นที่รัฐนิวยอร์ก ผมก็ตอบเขาไปเท่าที่ผมพอจะจำได้ดังนี้ ในรัฐนี้ และผมเชื่อว่าตามกฎหมายของอเมริกานี่ การแต่งงานถือเป็นสัญญาทางแพ่ง โดยไม่จำเป็นต้องมีใบอนุญาตใดๆทั้งสิ้น รวมไปถึงไม่จำเป็นต้องมีนักบวช พระ พิธีการ และใบทะเบียนสมรส และในบางกรณีก็ไม่จำเป็นต้องมีพยานเลยด้วยซ้ำ เพื่อทำให้การแต่งงานนั้นถูกต้องตามกฎหมาย เหมือนกันกับสมัยแต่ก่อนที่ว่าการมีภรรยาก็ไม่ต่างกับการได้มาซึ่งทรัพย์สินประเภทอื่น ซึ่งปัจจุบันนี้ก็ไม่ต่างกันมากเท่าไหร่ ดังนั้นจึงเพียงพอแล้วที่ชายและหญิงจะพูดขึ้นต่อกันว่า ตั้งแต่นี้ต่อไปเราทั้งคู่แต่งงานกันแล้ว หรือบอกว่าคุณคือภรรยาของผม หรือคุณคือสามีของฉัน แล้วแต่กรณี แต่การยินยอมร่วมกันถือเป็นสิ่งสำคัญ เรียกได้ว่าการทำสัญญาแต่งงานก็ไม่ต่างไปจากการทำสัญญายืมเงินหรือซื้อขายอะไรที่เล็กๆน้อยๆเท่านั้น งั้นความคิดเห็นของคุณก็คือ ถ้าตามเรื่องที่คุณเล่ามาแล้วล่ะก็ เพื่อนของคุณเป็นสามีโดยชอบด้วยกฎหมายของหญิงสาวคนนั้น ซึ่งคาดว่าไม่น่าจะมีกฎหมายใดมาแยกการแต่งงานนั้นออกมาได้ และเรื่องที่ว่าหญิงสาวคนนั้นยังอ่อนวัยอยู่ ผมคงต้องบอกว่าที่นี่ผู้หญิงที่อายุสิบสี่ปีก็สามารถทำสัญญาแต่งงานได้แล้วล่ะ พูดจบใบหน้าของคุณคลาเวอริงก็ฉายแววแห่งความพึงพอใจอย่างยิ่ง ผมดีใจที่ได้ยินอย่างนั้น เขาว่าก่อนจะพูดต่อไป ความสุขทั้งชีวิตของเพื่อนผมขึ้นอยู่กับการแต่งงานของเขาในครั้งนั้น เขาดูโล่งใจมาก แต่ความอยากรู้อยากเห็นของผมยังไม่จบลงเพียงแค่นั้น ผมจึงพูดต่อไปว่า ผมได้บอกคุณไปแล้วเกี่ยวกับความคิดเห็นของผมทางกฎหมาย แต่มันยังมีข้อพิสูจน์อื่นๆอีก หากมีการโต้แย้งกันเกิดขึ้น เขาจ้องมองผมก่อนจะพึมพำขึ้นว่า ก็จริง ขอให้ผมถามคำถามคุณสักหน่อยได้ไหม ว่าหญิงสาวคนนั้นแต่งงานด้วยชื่อจริงของเธอหรือเปล่า ใช่ครับ และฝ่ายชายล่ะ ชื่อจริงเช่นเดียวกันครับ แล้วหญิงสาวผู้นั้นได้รับทะเบียนสมรสหรือไม่ ได้รับครับ ทะเบียนสมรสนั่นถูกลงนามโดยนักบวชและพยาน เขาผงกศีรษะรับ เธอเก็บเอกสารนั้นไว้หรือเปล่า ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่เดาว่าเธอน่าจะเก็บมันไว้ แล้วพยานคือ คนที่พระนักบวชจ้างมาครับ เป็นคนที่เราจะหาตัวเขาพบ เป็นคนที่ไม่สามารถหาตัวพบอีกแล้ว ตายแล้วหรือหายตัวไป นักบวชท่านนั้นเสียชีวิตแล้ว และชายคนนั้นก็หายตัวไป นักบวชตายแล้วงั้นหรือ สามเดือนแล้วครับ แล้วการแต่งงานเกิดขึ้นเมื่อไหร่ เดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาครับ และพยานอีกคนล่ะ ผู้หญิงที่มากับเจ้าสาว เธออยู่ที่ไหน อาจจะหาตัวเธอพบได้ แต่อาจจะพึ่งพาอะไรเธอไม่ได้ แล้วคุณสุภาพบุรุษเพื่อนของคุณมีอะไรที่พิสูจน์ได้บ้างถึงการแต่งงานครั้งนั้น ครั้งนี้คุณคาเวอริงส่ายศีรษะของเขาไปมา เขา ไม่สามารถแม้แต่จะพิสูจน์ได้ว่าเขาอยู่ที่นั่นในวันนั้น แต่ทะเบียนสมรสนั่นได้ถูกส่งไปให้กับเสมียนของเมืองนี้ ผมถามต่อ มันไม่ได้เป็นอย่างนั้นครับ แล้วมันเป็นอย่างไหนครับ ผมไม่รู้จะพูดยังไง คือเท่าที่ผมรู้ เพื่อนของผมเขาได้สืบสวนเรื่องนี้ และพบว่าเอกสารที่ว่านั่นหาไม่เจอ ผมนั่งเอนไปข้างหลังพร้อมกับจ้องมองไปที่เขา ผมไม่สงสัยเลยว่าทำไมเพื่อนของคุณถึงได้เป็นกังวลกับเรื่องที่เกิดขึ้นนี่ ถ้าตามที่คุณบอกมาดูเหมือนฝ่ายหญิงจะอยากปฏิเสธว่าพิธีแต่งงานนั้นมันเคยเกิดขึ้น ถ้าเกิดว่าฝ่ายชายอยากจะขึ้นศาล ศาลจะพิจารณาให้เป็นประโยชน์กับเขาหรือเปล่า ผมเองก็ไม่แน่ใจนัก เพราะคำสาบานเท่านั้นคือทั้งหมดที่เขามี และถ้าเธอให้การขัดแย้งกันกับเขา อย่างนี้แล้ว ความเห็นอกเห็นใจของคณะลูกขุนก็มักจะเอนเอียงไปทางฝ่ายหญิงซะมากกว่า คุณคลาเวอริงลุกขึ้นมองตาผมด้วยสายตาจริงจัง และสุดท้ายพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงที่เปลี่ยนไปบ้างเล็กน้อย หากแต่ถือว่าเต็มไปด้วยความสุภาพ ถ้าเขาจะขอให้ผมช่วยเขียนความคิดเห็นส่วนตัวของผมให้กับเขาโดยตรงเกี่ยวกับกฎหมายการสมรสจะได้หรือไม่ เพราะกระดาษนั่นน่าจะช่วยทำให้เพื่อนของเขาพึงพอใจได้มากขึ้น หากคดีความของเพื่อนเขาจะถูกนำเสนออย่างถูกต้องเหมาะสม นั่นก็เพราะเขารู้ดีว่าไม่มีทนายคนไหนจะยอมเสนอชื่อของตัวเองเกี่ยวกับความคิดเห็นทางกฎหมาย โดยไม่ได้ตรวจสอบกฎหมายอย่างถูกต้องตามข้อเท็จจริงที่ได้รับมา คำขอของเขาดูสมเหตุสมผลดี ผมจึงยินดีที่จะเขียนความคิดเห็นของผมให้กับเขา เขามองดูและอ่านมันอีกครั้งอย่างละเอียดถี่ถ้วน จากนั้นก็คัดลอกข้อความลงในสมุดบันทึกของเขา และเมื่อเสร็จแล้วเขาก็หันมาหาผมอีกครั้ง แม้จะดูสงบ หากแต่ความรู้สึกบางอย่างก็ยังฉายออกมาทางสีหน้าของเขา ตอนนี้ เขาพูดขึ้นพร้อมกับลุกขึ้นยืนเต็มตัวด้วยท่าทางสง่าผ่าเผย ผมมีอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะทำ และนั่นก็คือผมอยากให้ความคิดเห็นของผมกับคุณเองบ้าง ว่าวันใดก็ตามที่คุณจูงมือหญิงสาวแสนสวย เดินไปสู่แท่นพิธีแต่งงาน คุณควรที่จะหยุดและถามตัวคุณเองดูว่า ฉันแน่ใจแล้วหรือยัง ว่ามือของหญิงที่ฉันเกาะกุมไว้อย่างรักใคร่นั้น ไม่ได้เป็นของใครมาก่อน ฉันรู้ดีแล้วใช่หรือไม่ ว่าหญิงผู้นี้ในความคิดเห็นของตัวเองนั่น ยังไม่เคยถูกประกาศว่าเป็นภรรยาของใครมาก่อน ภายใต้กฎหมายของประเทศนี้ คุณคลาวเวอริง หากแต่เขาเพียงแค่โค้งให้ผมเล็กน้อย แล้วก็ยื่นมือไปยังลูกบิดประตู ขอบคุณสำหรับความเอื้อเฟื้อ คุณเรมอน และขอให้เป็นวันที่ดีของคุณ ผมหวังว่าคุณจะไม่จำเป็นต้องวุ่นวายอะไรกับเอกสารนั่น ก่อนที่เราจะได้พบกันอีกครั้ง แล้วเขาก็โค้งให้ผมอีกครั้งก่อนเดินจากไป มันเป็นความตกใจที่ใหญ่หลวงมากครั้งหนึ่ง เท่าที่ผมเคยประสบพบเจอมา ผมยืนนิ่งเป็นอัมพาตอยู่เป็นครู่ ผมเนี่ยนะ ผมน่ะเหรอ ทำไมกัน ทำไมเขาถึงได้ดึงผมเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องชู้สาวพวกนี้ ยกเว้นเสียแต่ว่า มันอาจจะเป็นไปได้ที่ว่า เอลินอร์แต่งงานแล้ว กับผู้ชายคนนี้ ไม่ ไม่ จะอะไรก็ได้ แต่ต้องไม่เป็นแบบนั้น และผมก็ต้องพบว่าตัวเองวุ่นวายอยู่กับความคิดนี้ไม่หยุดหย่อน จนกระทั่งต้องคว้าหมวกมาใส่แล้วรีบเดินไปที่ถนน เพื่อหวังจะได้เจอเขาอีกครั้ง เพื่อจะได้ถามเขาคาดคั้นให้เขาอธิบายมาถึงเรื่องลึกลับที่ว่านั่นมันคืออะไรกันแน่ แต่ตอนที่ผมเดินไปจนถึงริมทางเดิน เขาก็ไม่อยู่ซะแล้ว นอกจากผู้คนที่ดูวุ่นวายเต็มไปหมดในท้องถนน จนต้องเดินกลับมายังห้องของตัวเองอีกครั้ง พร้อมความสงสัยที่ยังไม่ถูกแก้ ผมรู้สึกว่ามันช่างเป็นเวลาที่ยาวนานเหลือเกินในวันนี้ แต่มันก็ผ่านไปจนกระทั่งห้าโมงเย็น ผมเดินทางไปที่บ้านฮอฟแมนเพื่อถามหาคุณคลาเวอริง เพื่อพบว่าที่จริงแล้วการที่เขามาพบผมที่สำนักงานของผมเมื่อเช้านี้เป็นสิ่งสุดท้ายก่อนที่เขาจะขึ้นเรือกลับไปยังลิเวอร์พูลหลังจากนั้น ตอนนี้เขาคงอยู่ที่เรือบนท้องทะเลอันกว้างใหญ่ และหนทางที่ผมจะได้พูดคุยกับเขาก็สิ้นสุดลงแต่เพียงเท่านั้น ผมแทบไม่อยากเชื่อในตอนแรก แต่หลังจากที่ได้ไปสอบถามคนขับรถที่ขับไปส่งเขาหน้าสำนักงานของผม จากนั้นก็ตามไปสอบถามกับเจ้าหน้าที่เรือกลไฟต่อ ผมจึงพอจะได้ข้อสรุปขึ้นมาบ้าง บอกตามตรงว่าตอนแรกผมรู้สึกอับอายที่ตัวเองได้เผชิญหน้าตัวต่อตัวกับผู้ต้องสงสัยแล้วแท้ๆ และแถมยังได้รับคำบอกเล่าไกลๆจากเขาที่ว่าเราน่าจะไม่ได้พบกันอีกสักระยะหนึ่ง ผมปล่อยให้เขาหลุดรอดไปได้ ไม่ต่างอะไรกับพวกมือสมัครเล่นคนหนึ่ง สิ่งต่อไปที่ต้องทำก็คือไปหาคุณกริส และบอกให้เขารู้ว่าชายคนนี้ออกนอกประเทศไปแล้ว แต่ตอนนี้เป็นเวลาหกโมงเย็น ซึ่งผมได้นัดไว้ว่าจะคุยกับคุณฮาเวล และผมไม่สามารถที่จะพลาดสิ่งนี้ได้ ดังนั้นผมจึงได้แต่ส่งข้อความไปหาคุณกริส และบอกว่าจะพยายามไปพบเขาในคืนนี้ จากนั้นก็กลับมาที่บ้านของผม และพบว่าคุณฮาเวลได้มารออยู่ก่อนแล้ว